น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจน ด้วยความเคารพยิ่งค่ะ กราบครูรู้ทุกท่านนะคะ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องทุกท่านค่ะ อ่า วันนี้นะคะมาร่วมกิจกรรม อ่า วันที่สิบสามนะคะ เจอกิเลสของตัวเองเยอะ
มาส่งกิเลสนะคะ
เยอะ มาส่งกิเลสนะคะ มาส่งกิเลสนะคะ เจอเจอเยอะมากค่ะ เพราะว่าอาหารมาเยอะนะคะ ก็จะมี อ่า คือออกพรรษานะคะ
พี่พี่แดงค่ะพี่แดงแนะนำตัวก่อนค่ะ
ติดมาตั้งแต่ เอา ขออภัยค่ะ ชื่อพี่กุลชัยช่วยค่ะ ชื่อเล่นว่าแดงนะคะ สังกัดสวนป่านาบุญ เป็นจิตอาสานะคะ เป็นจิตอาสา สังกัดสวนป่านาบุญสอง อยู่จังหวัดยโสธรค่ะ สวนป่านาบุญหนึ่ง ขออภัยค่ะ พอดีครูรู้เรียกมาก็เลยไม่ได้ตั้งตัวค่ะ และอายุห้าสิบแปดปีนะคะ อยู่จังหวัดยโสธรค่ะ มาร่วมกิจกรรม อ่า วันที่สิบสามนะคะ อ่า เป็นวันที่รำลึกถึง อ่า พ่อหลวงนะคะ ในการที่เสด็จสวรรคาลัยค่ะ ก็มาร่วมในการที่จะ มาร่วมที่จะ อ่า บำเพ็ญบุญนะคะ มีการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็หลักๆ อ่า ก็อยู่อยู่ที่ครัวนะคะ ในการที่ดูแลพี่น้อง มีอาหารเยอะมากนะคะ ที่พี่น้องเราร่วมบำเพ็ญนะคะ มีน้ำหมู อ่า เป็นเป็นเจ้าภาพใหญ่นะคะ ในการที่ร่วมในตรงนี้ แล้วก็ อ่า น้องกุ้งนะคะ ในการทำ อ่า สิ่งที่ที่ทำให้กิเลสโตมากเลยก็คือ อ่า ขนมจีนนะคะ น้ำยากับน้ำป่านะคะ คือติดมาตั้งแต่ตอนที่ออกพรรษาแล้วนะคะ คือไปพบพี่น้อง ก็เขาก็จะมีกินข้าวขนมจีนกันใช่ไหมคะ อ่า ก็จะสู้กับกิเลสตัวนั้นอยู่ แต่พอมาถึงวันนี้นะคะ เอาไม่อยู่นะคะ แต่ก่อนก็ยังมีตัวที่ล้างเราไว้ว่าอันนั้นเป็นสัตว์นะ มันไม่ใช่อาหารของเรานะคะ แต่พอมาถึงตรงนี้นะคะ หมดเลยค่ะ <laughs> ออกมาหมดเลยนะคะ ก็คือก็ ก็สู้กับกิเลสโดยนั่งคุยกับพี่เสานะคะว่า อ่า ถ้าเขาเก่งขนาดนั้นก็ก็ยอมเข้าไปเถอะ ก็โดยที่ว่าแรกสุดก็คือ พอมาเห็นแล้วทีนี้สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ยอมรับแล้วก็ยอมแพ้ตรงนั้นนะคะ ก็ตากขนมจีนมา อ่า ไว้ก่อน แล้วทีนี้ พี่พี่พี่เสาก็เลยบอกว่า เอาขนมจีนเลยเหรอก็เลยบอกว่า มันอยากกินก็เลยว่ากินอันอื่นก่อนให้มันเย็นก่อนก็เลยก็เลยได้สตินะคะก็เลยไปกินข้าวมันไก่เอ้ยข้าวมันเห็ดก่อนนะคะ <laughs> ข้าวมันเห็ดแล้วก็กินตามลำดับมานะคะแต่ก็ไม่ได้ได้ตาม step เท่าไหร่นะคะหลังจากนั้นก็ก็กินยังยังยังไม่ยังยังไม่จบนะคะก็คือเขายังไม่เขายังไม่ถอยเรื่องกิเลสก็ ก็กินให้เขา ให้เขาได้สมใจก็ยอมรับวันนี้แพ้กิเลสค่ะ <laughs> ตรงท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะ อ๋อมาบำเพ็ญเหรอคะมาบำเพ็ญวันนี้ก็ อ่ามี พี่น้องอสมนะคะแล้วก็มีจิตอาสา นะคะ มามาร่วมบำเพ็ญในเรื่องการทำความสะอาดนะคะ อ่าบริเวณลานจอดรถบริเวณลานที่ที่ที่เป็น เป็นเป็น อ่าเป็นปูนนะคะที่ขึ้นตะไคร่น้ำนะคะโดยที่มีเทศบาลนะคะมาช่วยมาช่วยในการเป็นแรงด้วย แล้วทีนี้ ก็ปลูกสวนผักนะคะเตรียมเตรียมอ่าก็มีปลูกบ้างนะคะเพราะว่าแดดแดดแรงแล้วก็เลยน้องกุ้งก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้เตรียมบริเวณไว้ให้นะคะก็จะ อ่าร่วมกับอสมในการที่จะทำต่อแล้วก็แจก แจกข้าวสารนะคะไร้สารพิษ น้าหมูเป็นเจ้าภาพใหญ่ในการบำเพ็ญนะคะ